นะครับวันนี้สถานที่ ที่เกลือ เอาให้ครบ นายรณกรสิริพัฒนพงศ์นะครับ
ในการที่เราจะมีงานเฉลิมพระชนมพรรษาเฉลิมพระชนมพรรษาในครั้งนี้
นะครับลงทะเบียนปุ๊บก็จะลงทะเบียนนะครับก็ต้อง
เมื่อเวลา 9 นาฬิกา วันที่ 2 พฤษภาคม นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ออกหน่วยบริการสาธารณสุขเชิงรุกเคลื่อนที่ ครั้งที่ 3 โครงการบริการสาธารณสุขเชิงรุกเคลื่อนที่ในชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยมีนายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ และนายมาโนช หนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายศักดิ์ชัย เจริญอยู่คงรอด ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา นายบรรลือ กุลวณิช ประธานสภาเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายนคร ผลลูกอินทร์ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี สมาชิกสภาเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธี ซึ่งมีร้อยตำรวจเอกหญิงกัญรภา มุกดาสนิท ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เป็นผู้กล่าวรายงาน ณ ศาลาฟังธรรม ศาลา 1 วัดหนองใหญ่ สำหรับการจัดกิจกรรมออกหน่วยให้บริการสาธารณสุขเคลื่อนที่ในครั้งนี้ จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนได้รับการตรวจคัดกรอง และรับรู้ภาวะเสี่ยงที่อาจส่งผลกระทบต่อการเจ็บป่วยที่รุนแรง และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ รวมถึงการส่งต่อผู้ป่วยที่มีความผิดปกติเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลต่อไป อีกทั้งช่วยลดปัญหาความแออัดและการรอคอยในการรับบริการที่โรงพยาบาล ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการรับบริการด้านสุขภาพของประชาชน เนื่องจากการให้บริการในหน่วยเคลื่อนที่ ประชาชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และมีบริการด้านสุขภาพที่มีความหลากหลาย มีบริการนวัตกรรมอัจฉริยะทางการแพทย์ และการสาธารณสุขที่มีความทันสมัย ตอบโจทย์ในการวิเคราะห์หรือทำนายผลด้านสุขภาพในอนาคต ซึ่งในวันนี้ได้จัดการให้บริการแก่ประชาชน 2 กิจกรรมหลัก ประกอบด้วยกิจกรรมจัดหน่วยแพทย์และสาธารณสุขเคลื่อนที่ และกิจกรรมการให้บริการด้านสัตวแพทย์เคลื่อนที่ โดยกิจกรรมจัดหน่วยแพทย์และสาธารณสุขเคลื่อนที่ได้แก่ การให้บริการทางการแพทย์ทั่วไป บริการทันตกรรมเคลื่อนที่ บริการตรวจตา บริการสุขภาพจิตเคลื่อนที่ บริการป้องกันโรคด้วยวัคซีน บริการตรวจคัดกรองโรคเรื้อรังและโรคมะเร็ง บริการด้านกายภาพบำบัดและแพทย์แผนไทย บริการให้ความรู้เพื่อการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การช่วยฟื้นคืนชีพ และการตรวจวิเคราะห์ร่างกายด้วยระบบอัจฉริยะ เป็นต้น ส่วนบริการด้านสัตวแพทย์เคลื่อนที่ ได้แก่การทำหมันสัตว์ และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ทางด้านนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา กล่าวว่า เมืองพัทยาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการดูแลและให้บริการด้านสุขภาพและสาธารณสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้เข้าถึงการให้บริการอย่างครอบคลุมและทั่วถึง ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวมีความสอดคล้องกับนโยบายการสร้างสุขภาพให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุข ยกระดับคุณภาพชีวิต เพื่อเมืองพัทยาที่ดีขึ้น และขอขอบคุณความตั้งใจของเจ้าหน้าที่จากทุกหน่วยงาน รวมทั้งจากหน่วยงานเครือข่ายด้านการแพทย์และสาธารณสุข ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มุ่งมั่น ช่วยเหลือ สนับสนุน และพร้อมใจมาให้บริการ เพื่อดูแลสุขภาพประชาชนชาวเมืองพัทยา และพื้นที่ใกล้เคียงในครั้งนี้
นะครับ ทางเรือวันนี้ ลงทะเบียนแล้วใช่ไหมครับ นะครับมี นะครับบริการนี้นะครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy